สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามที่ตรงนี้ แล้วก็กดแจ้งเตือนที่ด้านหลังตรงนี้ จากนั้นกดทั้งหมดตรงนี้ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเว็บไซต์ Questia Thailand นะครับ เว็บไซต์ Questia Thailand เนี่ยก็เป็นเว็บเกี่ยวกับการตอบแบบสอบถามหรือว่าการทำแบบสำรวจนั่นเองนะ ผมก็ได้ทำคลิปสอนวิธีการสมัครแล้วก็วิธีการเล่นไปแล้วนะครับ ใครที่อยากดูเนี่ยสามารถกดที่ตัวไอด้านบนหน้าจอหรือว่าจะกดลิงก์ใต้คลิปผมไปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ทุกคนสามารถกดลิงก์เพื่อไปดูคลิปที่ผมรีวิวก่อนได้นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการถอนเงิน หรือว่าวิธีการแลกของรางวัลจากเว็บนี้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะมีวิธีการยังไงแล้วก็เว็บนี้เนี่ยยังจ่ายจริงอยู่หรือเปล่านะครับอ่ะวิธีการแลกของรางวัลเนี่ยให้ทุกคนทำการกดไปที่มุมซ้ายบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปคนตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของเมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคะแนนของเรานะครับ แล้วก็เราจะต้องใช้แต้มตรงนี้นะครับ เพื่อทำการแลกของรางวัลนั่นเองนะเรามาดูวิธีการแลกของรางวัลกันเลยนะครับ ให้เราทำการกดไปที่ตรงนี้นะครับ แลกแต้มตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้คะแนนผมเนี่ยมีอยู่ หนึ่งพันหกสิบห้า คะแนนนะครับ หรือว่า หนึ่งพันหกสิบห้า แต้มนั่นเองนะครับอ่ะก็กดแลกแต้มตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับ อ่ะจากนั้นเนี่ยมันก็จะมาอย่างหน้านี้นะครับ โอเค มันก็จะมีอยู่สองอย่างให้เราเลือกนะครับ ก็คือเป็นการแลกแต้มเป็นอ่าฉลากลุ้นรางวัลประจำเดือนนะครับ กับการแลกแต้มเป็นรางวัลสำหรับคุณตรงนี้นะครับ อ่ะอันนี้นั่นเองนะเดี๋ยวเราลองมาดูอันนี้ก่อนนะครับ ก็คือเป็นการแลกแต้มเป็นฉลากตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บอ่ะมันก็จะมีเมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือเราสามารถแลกแต้มเป็นฉลากที่เราเอาไปลุ้นรางวัลได้นะครับ ก็คือฉลากเนี่ยเราจะเอาไปลุ้นรางวัลประจำเดือนได้นะครับ ก็คือจะได้พวกสร้อยทองนะครับ แล้วก็เป็นบัตร True Money นะครับ เป็นรางวัล True Money ห้าร้อย บาทนะครับ ก็รางวัลตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถไปติดตามในเพจของ Questia Thailand ได้นะครับ ผมจะไม่อธิบายแล้วกันนะครับ ลองไปติดตามในเพจดูนะครับอ่ะเราลองมาดูของรางวัลอันนี้กันบ้างนะครับ ก็คือเป็นการแลกแต้มเป็นรางวัลสำหรับคุณตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ของรางวัลตรงนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่บัตรของ Tesco Lotus นะครับ เป็นบัตรของอ่า Big C ก็มีนะครับ แล้วก็จะมีพวก Smart Band ของ Xiaomi นะครับ เป็นกล้องวงจรปิดก็มีนะครับ อันนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นบัตรเติมน้ำมันนะครับของปตท หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็เว็บนี้ตามที่ผมได้รีวิวไปเนี่ยก็คือผมได้บอกไปแล้วนะว่าเว็บนี้จะใช้หนึ่งคะแนนเนี่ยเท่ากับหนึ่งบาทนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ทุกคนทุกคนสามารถดูได้นะครับ ตรงนี้เลยนะ ก็คือจะใช้คะแนนอยู่ที่ห้าร้อยคะแนนนะครับ แล้วก็เราจะได้เนี่ยก็คือห้าร้อยบาทเลยนะครับ ตรงนี้ห้าร้อยคะแนนเท่ากับห้าร้อยบาทนะครับ หรือว่าหนึ่งคะแนนหนึ่งบาทนั่นเองนะ โอเค อ่ะเราลองมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีพวกลำโพงนะครับ เป็นหม้อหุงข้าวนะครับ อันนี้ แล้วก็จะเป็นของไมโครเวฟนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ หูฟังอะไรต่างๆนะครับทุกคนสามารถเข้ามาดูได้นะครับ อันนี้ แล้วก็จะมีพวกสมาร์ทโฟนอ่าอ่าแท็บเล็ตอะไรต่างๆนะครับ เป็น ทีวีก็มีนะครับ ทุกคนสามารถเข้ามาดูได้นะครับนะ โอเค ในคลิปนี้ผมก็มีคะแนนอยู่ หนึ่งพันหกสิบห้า คะแนนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแลกในส่วนของอ่าบัตร บิ๊กซี แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นบัตร บิ๊กซี นะครับ มูลค่า ห้าร้อย บาทนะครับ จะใช้คะแนนอยู่ที่ ห้าร้อย คะแนนนะครับ หรือว่าเท่ากับ หนึ่ง คะแนนเนี่ย หนึ่ง บาทนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะลองแลกให้ทุกคนดูกันนะครับ อ่ะ โอเค กดแลกได้เลยนะครับ อันนี้เราก็สามารถเลือกของรางวัลที่เราต้องการแลกได้เลยนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ โอเค แล้วก็เลื่อนลงด้านล่างนะครับผม เลื่อนลงนะครับ เลื่อนลงด้านล่างเข้าไปนะครับ ก็จะเจอกับเมนูแบบนี้นะครับ ที่มันเขียนว่ายืนยันการแลกแต้มเนาะ อ่า ยืนยันแลกแต้มตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ กดหนึ่งทีนะ โอเค มันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ เขาถามว่าคุณยืนยันที่จะแลก ห้าร้อย แต้มนะคะ เราก็กดใช้ได้เลยนะครับ อันนี้กดใช้เข้าไปนะครับผม แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะ โอเค ด้านล่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอแคปหน้าจอไว้นะครับ อ่ะ เขาอ่าเขาเขียนว่านะครับ คุณได้ทำการแลก ห้าร้อย แต้มสำเร็จแล้ว คุณจะได้รับการติดต่อกลับทางอีเมลนะครับ เพื่อยืนยันการรับของรางวัลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในอีเมลกันนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอีเมลที่ทาง Questia ได้ส่งเข้ามานะครับ ก็คือเป็นอีเมลยืนยันการแลกของรางวัลนั่นเองนะ โอเค อ่ะ เรามาดูตรงนี้นะครับ คุณได้แลก ห้าร้อย แต้มเพื่อรับ Big C Voucher นะครับ มูลค่า ห้าร้อย บาทนะครับ ก็คือจะใช้คะแนนอยู่ที่ ห้าร้อย คะแนนนะครับ หรือว่า ห้าร้อย แต้มนั่นเองนะ โอเค ตรงนี้เนี่ยแอดมินก็ได้เขียนไว้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการยืนยันตัวตนอะไรต่างๆนะครับ อ่ะ โปรดพิมพ์ข้อมูลของคุณในอ่าลงลงในอีเมลนะครับ ตามลำดับเพื่อรับของรางวัลนะครับ อันนี้ก็จะมีหนึ่งก็คือชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็สองเนี่ยหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะครับสามที่อยู่สำหรับจัดส่งของรางวัลนะครับ ตามเงื่อนไขบริการขนส่งเอกชนนะครับ อันนี้กรณีแรกเป็น True Money อันนี้ไม่มีนะครับ อันนี้ไม่มีนะ True Money ไม่มีนะครับ เราก็สามารถข้ามได้เลยนะครับ ก็ให้เราทำการแจ้งที่อยู่สำหรับจัดส่งของรางวัลตรงนี้ไปนะครับ ข้อสามนะ ข้อสี่ตรงนี้เนี่ยก็คือให้เราทำการถ่ายหน้าบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ เป็นรูปหน้าบัตรประจำตัวประชาชนของเรานั่นเองนะ จะเป็นรูปถ่ายหรือว่าไฟล์ก็ได้นะครับ แล้วก็ขีดคร่อมพร้อมเขียนกำกับว่าใช้สำหรับรับรางวัลกับ Questia Thailand เท่านั้นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีภาพตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คืออ่าประมาณนี้นะครับ ก็คือเราถ่ายภาพบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ แล้วก็เขียนประมาณนี้เลยนะครับ เราจะเขียนใส่กระดาษเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปก็ได้เช่นกันนะครับ เป็นสำเนาบัตรประชาชนก็ได้เช่นกันนะ แล้วก็หรือว่าจะเขียนเป็นไปตัดต่อเอาก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ส่วนของรางวัลที่เราทำการแลกไปเนี่ยแอดมินก็จะส่งมาให้เราภายใน สามสิบ วันทำการนะครับ ตรงนี้นะ โอเค หลังจากที่เราทำการยืนยันเสร็จปุ๊บเนี่ยแอดมินก็จะส่งของรางวัลมาให้เรานะครับ ภายใน สามสิบ วันทำการนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือให้เราทำการยืนยันตัวตนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปยืนยันตัวตนกันนะครับ วิธีการเนี่ยก็คือให้เราทำการกดตรงนี้นะครับ ตัวสีเขียวตรงนี้เลยนะครับ กดเพื่อส่งอีเมลยืนยันการแลกของรางวัลนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราทำการส่งเป็นข้อมูลตามที่แอดมินบอกไปในอีเมลเมื่อกี้นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลเบอร์สำหรับติดต่อนะครับ แล้วก็ที่อยู่สำหรับการจัดส่งของรางวัล แล้วก็สุดท้ายเป็นการอัปโหลด รูปบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ เป็นหน้าบัตรนะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะทำการใส่ข้อมูลไปทั้งหมดเลยนะครับผม เรื่องเนี่ยเราสามารถใส่ตามนี้ก็ได้นะครับ เป็นการยืนยันการแลกของรางวัลนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของอีเมลเนี่ยเขียนอีเมลเนี่ยเราสามารถใส่ข้อมูลตามที่แอดมินบอกไปเมื่อกี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลตามที่ผมบอกไปนะครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะใส่ไปเลยนะครับ ต่อไปให้เราทำการส่งเป็นรูปของหน้าบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ ก็คือเราสามารถถ่ายรูปแล้วก็เป็นรูปของถ่ายเอกสารก็ได้นะครับ แล้วก็ขีดคร่อมไว้นะครับ แล้วก็เขียนตามที่แอดมินบอกไปเมื่อกี้นะครับ ที่ผมอ่านไปเมื่อกี้เลยนะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะทำการเลือกรูปภาพนั้นแล้วก็ส่งไปนะครับ วิธีการส่งรูปภาพเนี่ยให้เราทำการกดมาที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีตรงนี้อยู่นะครับ เป็นการเหมือนกับเป็นลิงก์อะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการกดที่แนบไฟล์ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปอ่ะแล้วก็ทำการกดเลือกรูปได้เลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราทำการเลือกรูปเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถกดส่งได้เลยนะครับ ก็คือกดตรงนี้นะครับ เพื่อทำการส่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะทำการส่งได้เลยนะครับ ตรงนี้ โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในส่วนของการยืนยันตัวตนสำหรับเว็บไซต์ Questia Thailand นะครับผม ครั้งนี้เนี่ยผมก็จะทำการแลกอีกใบหนึ่งนะครับ เพราะว่าคะแนนผมเนี่ยมีอยู่ หนึ่งพันหกสิบห้า คะแนน สามารถแลก ห้าร้อย บาท สอง ใบนะครับ ก็คือจะเป็น หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะ ที่ผมก็จะเข้าไปในเว็บไซต์ก่อนนะครับ อ่ะวันนี้นะครับ แล้วก็ทำการแลกเป็นบัตรของ Big C นะครับ อีกใบหนึ่งนะครับ ก็คือวิธีการแลกเนี่ยทำตามแบบเมื่อกี้เป๊ะๆเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปแลกของรางวัลก่อนนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ วิธีการแลกของรางวัลของเว็บไซต์ Questia Thailand เนี่ย ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ย หรือว่ายังไม่เข้าใจสามารถสอบถามผมมาได้นะครับ เพื่อนๆจะแลกอะไรก็แล้วแต่นะครับ วิธีการแลกก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือหลังจากที่เราทำการแลกปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องยืนยันตัวตนก่อนนะครับ โดยการที่ทำตามแอดมินบอกไปนะครับ ในอีเมลเมื่อกี้เลยนะ เดี๋ยวหลังจากผ่านไป สามสิบ วันยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูกันอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับ หลังจากที่ผมได้รับของรางวัลหรือว่าไม่ได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนั่นเองนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ